เฮ้ยเอ็งก็วิ่งสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย วันนี้มาสุ่มทีม 4 คนนะครับ ในโหมดทั่วไป ไปดูกันว่าจะตึงแค่ไหน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ ไปดูในเกมมาเลย นี่ ใครครับเนี่ย ไปดูในเกมกันเลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อุ้ยมีมังกรด้วยวะ มีมังกรด้วยวะโอ้โหแจ๋ว เพื่อนพาโดดแล้ว ฟาร์มโทเปียโอ้โหคนเยอะจัด
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว อยู่ตรงไหนครับคน ขอปืนยิงไกลสักกระบอกได้ไหม ได้แล้ว ไม่มีคนเข้ามาได้หรอ โอ้ไม่มี แล้วพี่จะยิงกับใครอะอยู่ไหนกันหมด มีคนอยู่กับเรา อยู่ตรงไหนข้างล่างหรือเปล่า ข้างบน เฮ้ย เอ็งก็วิ่งผ่านตั้งแต่ผ่านทางเต เอ็งก็หมื่นเกินขอเล่นตะกาแล้วกันนะครับวันนี้ เข้าหัวไปสิ เป็นไง เดี๋ยวพี่ไป สกาพี่มันแรง เองไม่รู้หรอฮะ ไม่มีหมวกเลยครับ นี่ข้างหลังมีคน สู้กันเหรอ เองจะสู้กันต่อหน้าต่อตาพี่ไม่ได้ แต่พี่อดใจไม่ไหว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่อดใจไม่ไหวพี่จะยิงเล่นไปดิ เป็นไงนะ ฮะ เฮ้ย อย่าเปลี่ยนปืนอย่าเปลี่ยนปืนไม่ดี โขบสองเหรอ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อยู่ไหนกันหมดเลยเพื่อนเจอคนเพื่อนเจอคน อยู่ไหนข้างหน้าข้างหน้า ต้องช่วยเพื่อน
skill cooldown อยู่
เฮ้ยเจอคนเจอคน บวกไม่มีด้วยครับ ไปก่อน หนีก่อนหนีก่อน จะไปชุบเพื่อนก่อน ไปครับเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อนครับเพื่อนออกไปแล้ว อะไรครับเนี่ย มาหาเรามาหาเรา นี่ไม่ไหวไม่ไหวไปก่อน ไปก่อนดีกว่า ขอช็อปก่อน ถือครบสี่ก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน รอแป๊บเพื่อนมันมา
Wipe out.
เดี๋ยวไปชุบให้เพื่อนแป๊บนึง โอเคไป โอ้โห เน็ตก็ แย่เลยถ้าเน็ตเป็นแบบเนี้ย ขอดีก่อน โอ้โหโดนอีกสอง โอ้โหตายเลยครับ โดนหลุม2-1แบบนี้พี่ก็ไม่ไหวนะครับ โอ้โห เหลือกี่คนสุดท้ายแล้วเพื่อนข้างหลัง เพื่อนข้างหลังโอ้โหโดนข้างหลัง เน็ตพี่ไม่ไหวอ่ะ โอเคครับ เหลือ6คนสุดท้ายแล้วครับเพื่อน สู้ๆครับเกมนี้ตึงเหลือเกิน แล้วเน็ตพี่ก็มาเป็นแบบเนี้ย โอ้โหจบแล้วครับเกมนี้ ไม่ไหว โอเคครับได้ที่3ครับเกมนี้ เน็ตพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ